ทำแล้วเราไม่รักมันไม่สำเร็จ
เจ้าค่ะ
เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องอยู่ในกรอบของความดีอยู่ในศีลห้าที่ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่พูดจาเพ้อเจ้อไม่หลอกลวงใคร
เจ้าค่ะ
ถูกปะเราต้องอยู่ในศีลห้าที่เราจะทำเนี่ยมันอยู่ในกรอบของศีลห้าไหมถ้าอยู่ในกรอบของศีลห้าแล้วสามารถเรารักในสิ่งที่เราทำรักงานบริการรักในการพูดคุยรักในการที่เรียกว่าทำให้คนสวยทำให้คนดูดี
ค่ะ
อันนี้มันคือความสุขนะ
ความสุขค่ะ
นี่แหละมันก็คือประสบความสำเร็จได้แม้แต่เราไม่ต้องเป็นกิจการใหญ่โตอะไรมากมาย
ใช่เจ้าค่ะ
แต่เราสามารถอยู่ได้
ค่ะ
เรียกว่าพอเพียง
เจ้าค่ะ
เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้
เจ้าค่ะ
ลูกค้ารักเราเรารักลูกค้าใจต่อใจให้ใจต่อใจก็คือประสบความสำเร็จได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วเราจะทำอะไรที่เสริมเช่นเราจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมเสริม มันก็จะขยาย ต่อได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตรงนี้แหละมันก็คือการให้ใจ เราต้องให้ใจตัวเราเองก่อนและให้ใจในสิ่งที่เราทำก่อน เมื่อเราให้ใจแล้วสิ่งที่เราทำแล้วเราทุ่มเทจริงๆ แล้วเราไม่เหยาะแหยะแล้วเราไม่แบบอ่อนแอพอทำไปแล้วพอแบบว่าการจุดเริ่มต้นที่เราจะทำอะไรเงี้ย เราจะต้องมีเงินลงทุนหรือว่าการค้าขายอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องลงทุนลงแรง
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราลงทุนอย่างเดียวแล้วเราไม่ลงแรงเราไม่ทุ่มเทกับมันมันก็ไม่สำเร็จแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเงินแรงเราก็ไม่มีความสำเร็จก็ยิ่งไม่มีเลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แล้วเรามีแต่ความกลัวกลัว กลัวเจ๊งกลัวล้มเหลวมันก็ไม่กล้ามีแต่ความกลัวก็ไม่สำเร็จได้จิตตัวเราแล้วก็ไม่ยึดอะไม่ยึดว่าเราต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ไม่เอาอดีตมาอยู่กับปัจจุบัน เราต้องอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็อะไรที่เราแบบว่า มันมีข้อเสีย เราต้องรู้ข้อเสียเราให้มากที่สุด พอเรารู้ข้อเสียเราว่าเราต้องแก้อะไรอะเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเป็นคนใหม่ได้แต่ถ้าเกิดเรายึดว่าอุ๊ย ก็เป็นอย่างเงี้ย ก็คือการยึดว่าพอบางทีถ้าเกิดลูกรับว่าลูกจะมาเป็นศิษย์ของพระมารดาศิษย์ของอาจารย์แม่โจ๊กอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเปิดใจว่าบางทีบางครั้งเรามีข้อเสียอะไรแล้วแม่บอกไปว่าลูกต้องแก้ตรงนี้นะ หรือว่าลูกพูดอะ ลูกพูดโดยที่แบบว่าไม่ฟังแม่พูดแล้วย้อนแย้งออกมา คือเราต้องฟังตามมารยาทเราต้องฟังให้จบ จบแล้วเราก็คือมาพูดด้วยเหตุและผล เราจะได้ประโยชน์แต่ถ้าเกิดเราไม่ฟังเรา คือจะพูดอย่างเดียวอะเราจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการที่ผู้อื่นบอกหรือว่า เหมือนกับสิ่งที่เราไม่รู้เพราะว่าเรา ล้นอะ เราเป็นน้ำเต็มแก้วอะเราจะพยายามที่จะพูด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 โดยที่เราไม่ยอมรับอะไรเข้ามาในใจเราเข้ามาใน แก้วน้ำเราเพราะเรามีเต็มแล้วไง เราก็เลยไม่สามารถรับอะไรเข้าไปที่มีประโยชน์เข้าไปในตัวเราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดใจ ที่จะยอมรับฟังถ้าคนอื่นเราอาจจะไม่ฟังหรอกแต่ถ้าเราแบบครูบาอาจารย์นะ เราต้องเปิดใจรับฟังนะอะไรเงี้ย คนอื่นเราไม่ยอมนะ แต่ พระมารดาเรายอมฟัง เราต้องเงียบเราต้องปิดปากแล้วก็เปิดใจที่จะรับฟัง แล้วก็เอามาพิจารณา แล้วก็ว่าเป็นจริงนะ ใช่ท่านเมตตาเรานะที่ท่านแบบว่า ให้เรารู้แล้วก็มีสติที่จะแบบว่า ใช่ไม่มีใครเตือนเราได้เลยนะท่านว่าเราท่านดุเราท่านบ่นเราแสดงว่าท่านรักเราท่านไม่ต้องการให้เรามาเกลียดท่านหรอกจริงปะ แม่ดุเนี่ยต้องการให้ทุกคนมาเกลียดแม่ไหมไม่ใช่นะ ไม่ได้ให้ทุกคนแบบว่าดุเพื่อเอาความสะใจแต่ต้องการให้ทุกคนนะแก้ อุปนิสัยหรือว่าอนุสัยที่เราเป็นมาเนิ่นนานอุปนิสัยที่มันไม่ดีอ่ะมันก็กลายเป็นอนุสัย ที่เป็นฝังรากลึกที่เราปลูกต้นอกุศล ปลูกต้นการยึดมั่นถือมั่นในตัวเองและทำให้เราอ่ะ หลงผิด แล้วก็ยึดติดกับสิ่งที่เราเป็นว่าเราถูกตลอดเวลา โดยที่เราไม่ฟังใครมันก็จะกลายเป็นอันตรายในจิตใจเรานะ แล้วเราจะไม่สามารถที่จะฟังใครได้เลย เพราะเราก็จะยึดว่าใช่ฉันชอบแบบนี้ถูกแล้วดีแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่าไม่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะลูกนะเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดใจที่จะแก้ไขแล้วเราจะอยู่กับคนอื่นได้อยู่กับสังคมได้และเราจะเป็นที่ที่รักของทุกคนได้และเราจะเป็นที่ไว้วางใจของครูบาอาจารย์ได้แต่ถ้าเกิดมัวแต่นั่งเถียงพูดอะไรไม่ฟังแล้วเถียงจะไว้ใจได้ไหม พูดให้ทำอะไรหรือว่าสอนอะไรแล้วก็แบบ แย้งตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็ไม่อยากคุยด้วยไงจริงปะ ถูกต้องไหม นะสาธุอะไร